อ่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าเครื่อง Compass Vending Machine นะคะ เราก็จะกดตั๋วออกจากเครื่องนี้นะคะ วิธีการกดก็คือ เราก็เลือกว่าเราจะซื้อกี่ใบ ถ้าเรามาคนเดียวเราก็เลือกเป็น Single Ticket นะคะ อ่า เลือกว่าเราจะไปโซนไหน แต่วันนี้เป็นวันเสาร์นะ มันก็จะมีแค่โซนเดียว อย่าลืมนะคะ วันเสาร์มีแค่โซนเดียวนะคะ ก็เลือกว่าเราไปหนึ่งเที่ยวภายใน เก้าสิบ นาที หรือจะกี่เที่ยวก็ได้ใน เก้าสิบ นาที เอาเราก็เลือกหนึ่งโซน เราก็ดู โอเค ถูกต้องหรือเปล่า จ่ายเงินยังไงนะคะ ให้จ่ายเงินสด เราก็ใส่เงินเข้าไปในช่องนี้เลย หยอดเหรียญก็ได้นะคะ หรือถ้าเราคิดว่าเราอยากเดินทางทั้งวัน เราก็เลือกเป็น Day Pass ตรงนี้นะคะ จ่ายเงินยังไง อ่า เดบิตก็ได้ เครดิตก็ได้นะคะตรงนี้ก็เป็นบริเวณรถไฟใต้ดินนะคะ มันจะเงียบมากนิดนึง ตอนนี้คือเสียงเงียบทุกอย่างเงียบนิ่งหมดเลยนะคะ ก็เราจะแพนภาพบรรยากาศให้น้องๆได้เห็นว่าบรรยากาศมันจะเป็นประมาณไหน ก็เป็นคล้ายๆรถไฟใต้ดินนะคะ แบบบ้านเราเลยนี่เราอยู่บนรถไฟฟ้านะคะ น้องๆเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะบอกว่าเวลามีเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่ให้เรากดเส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ เขาเขียนไว้ว่า safety and security นะคะ ตรงนี้จะเป็น silent alarm หมายความว่าเป็น alarm ที่ไม่มีเสียง เวลาที่เกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือด้วยการกดเส้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ